Miss Julia Swinton, the head village and the sub-district Jalalat selected me to this competition.
ดูบรรยากาศบรรยากาศกองเชียร์
Practice makes perfect, so I'm trying to do my best today.
ธิดา ลิ้นจี่ที่อำเภอแม่ใจ
Thank you.
โอ้โห ดู ดูดู โอ้โห โอ้โห พวงมาลัยเติมเลยพวงมาลัยเติมเลย
พระเจ้าทองทิพย์คู่ถิ่น แหล่งทำกินหนองเล็งทราย มากมายสวนลิ้นจี่ รสดีมะพร้าวเผา สวัสดีเจ้า ป่อแม่ปีน้อง และท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ผู้เข้าประกวดหมายเลข7นางสาวณัฐนิชาโยธา จื่อเล่นจื่อน้องน้ำผึ้ง
คู่ดูสง่า น้ำตกแม่สุกงามตา สำเนียงภาษาบอกถิ่น บ้านคู่ หมู่บ้านแม่คู่แผ่นดิน ลิ้นจี่ดีมีมากมายหลากหลายผลิตภัณฑ์ สวัสดีเจ้า จื่อนางสาวพิมพกากาวิน จื่อเล่นจื่อปาย อายุ 23 ปี จบปริญญาตรี คณะสหเวชศาสตร์ สาขากายภาพบำบัด จากมหาวิทยาลัยพะเยา ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
คนแน่นจริงๆเลยนะ คนแน่นมากเลยนะวันนี้ คนแน่นจริงๆเลยนี่ดูทุกคน
ไหล่ยก อกตั้ง หนามหด ก้นป้าน สวัสดีเจ้า น้องอุ้ม อริสราอุดเมืองคำ ผู้เข้าประกวดหมายเลข8เทศบาลตำบลแม่ใจ เป็นผู้ทรงเข้าประกวด ลิ้นจีดี มีมาตรฐาน GI ต้องลิ้นจีฮงฮวยแม่ใจ ขอบคุณเจ้า
นางสาวระพีพันธ์คำวังน้องพราว ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าแฝกส่งเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
แตงโมรสหวาน โบราณสถานเวียงห้าว พระเจ้าหินทิพย์และพระธาตุจำม่วงคู่ถิ่น แหล่งทำกินหนองเล็งทราย หล่อเลี้ยงกายด้วยลำน้ำปืม สวัสดีเจ้า น้องนุ่น ธัญญาธิดา ล่าแก้ว เทศบาลตำบลบ้านเหล่า ส่งเข้าประกวดเจ้า ขอบคุณเจ้า
เพราะว่าถ้าหากว่าได้รับมาลัยรางวัลมากที่สุดนะคะ คะแนนมากที่สุดก็จะได้ผ่านเข้ารอบ Fast Track เลย เป็นคนแรกเลยนะคะ สาวงามทุกท่านขอขยับชิดกันนิดนึงนะคะ ซื้อมาลัย 11 นะคะ ได้แก่ นางสาวจินตนา เผ่ากานะคะ จากหมู่ 3 ตำบลบ้านใหม่
และหมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข 4 ครับ
หมายเลข 4 นางสาวกชมน กาบสารเจริญนะคะ หมู่ 5 ตำบลป่าแฝกค่ะ
และหมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข 9 ครับ
หมายเลข 9 นะคะ นางสาวสุพิชยา จินดา จากหมู่ 3 ตำบลเจริญราษฎร์ค่ะ
และหมายเลขต่อไปได้แก่หมายเลข 5 ครับ